ซีอิ๊วหมูครับ
จ้าซีอิ๊วหมู คั่วหมูก่อนใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ต้องคั่วให้สุกก่อน พอคั่วสุกแล้วผัดได้
ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างจ๊ะ มาดูเครื่องปรุงนะคะ
หมูให้สุกก่อนไข่3 ใบ
ใส่3 ใบ
ใช่
หมูนี่ต้องสุก
หมูครึ่งโล
หมูครึ่งโล
ฮะ
หมูครึ่งโลนี่กี่กล่องคะเนี่ยหรือว่ากล่อง
ไม่เน้นเส้นเน้นหมูให้ลูกค้า
อ๋อเนี่ย <laughs> อ๋อเนี่ยไม่เน้นเส้นเน้นหมูให้ลูกค้า
ไม่เน้นเส้นเลย ใช่ เน้นเส้นกับซีอิ๊วซีอิ๊วครึ่งขวดเพราะเขาสั่งซีอิ๊วหมู
จะกินเส้นไปซื้อเอาเองใช่ไหม
ซื้อเส้นไปใส่เอาเอง
<laughs>
ใครอ่ะ อ๋อมูลิน
รับเลย
รับดิฮัลโหล
เอาอะไรเอาอะไรกำลังผัดอยู่
ผัด กูผัดอันนี้ให้เขาอยู่ มึงอย่าเพิ่งกวนสมาธินะบ้า
ผัดไทยกุ้ง80 บาทผัดไทยธรรมดา60 บาท เอาสองห่อ
รออีก3 ชั่วโมงนะจะได้กิน
สองห่อเลยผัดไทยอะไร โอเค
เพราะกูยิงกูไม่ให้กินง่ายๆหรอก
โอเค เออธรรมดาหนึ่งได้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 
เฮ้ยไปไหนวะรู้สึกกูลืม อ๋อนี่ไง เขาเอากี่กล่องนะ
สองกล่องธรรมดาหนึ่งแล้วก็
2 กล่องไหมลืมเลยโอ้ 2 กล่อง
ใส่กุ้งหนึ่ง
เฮ้ยใส่กล่องเดียวแล้วไม่แบ่งกินว่ะ แบ่งกล่อง
ใส่กล่องเดียวแบ่งกินสองกล่องสองกล่องมันมีสองกล่อง
2 กล่องครับปรี เดี๋ยวสะบัดสะบัดแม่งโบ๊ะเอาหน้าทำไงวะ
น่ากินมากเลยจ้าแล้วก็ ค่ะ
ไปทำงานเลี้ยวเข้าซอย ถ้ากระตุก